ผมต้องขอขอบคุณท่าน นายกสมาคมนักกลอนที่ จัดงานวันนี้ทำให้ผมมีโอกาส พบทั้งเพื่อนพบทั้งสหมิตร แบบเดียวกับท่าน วสันต์พูดนะฮะ เราได้เจอคนที่ เรา ชอบในสิ่งที่เหมือนกัน แล้วก็ขอบคุณคุณพยง ที่กรุณาให้ข่าวเรื่องนี้แล้วก็เชิญมา ผมต้องขอประทานโทษที่บอกว่าขอพูดเป็นคนแรกแล้วจะไปเนื่องจาก มันเป็นงานกระทันหันนะครับงานกระทันหันเพราะว่าเพื่อนเสียชีวิตก็ต้องไป สำหรับ คุณนิพาเข้าเรื่องเลย นิพา นะฮะ ผมยังนึกไม่ออกว่ามีใครที่รู้จัก นิพาบางยี่ขันแล้ว แล้วเกลียดบ้าง นิพาไม่เคยดุใครเลยมั้ง อย่างมากก็ไป ไปล้างไอ้ที่ทำสกปรกไว้ให้นะ ถ้าที่จำได้นะครับเมื่อเข้ามาเนี่ย เราเรียนคนละคณะนิพานวรัตน์เรียนคนละคณะกับผมผมเรียนรัฐศาสตร์ คุณนิพาเรียน คณะสังคมสงเคราะห์นวรัตน์เรียนนิติศาสตร์เพราะฉะนั้นที่เรารู้จักกันเพราะว่าเรื่องจากงานวรรณศิลป์แต่ที่สำคัญเนี่ยผมไม่รู้ใครตั้งก่อนแต่ว่าทางธรรมศาสตร์ต้องการตั้งชม ชุมนุมวรรณศิลป์คุณเชษฐ์พนาพันธ์ก็พยายามระดมเพื่อให้ มันกระจัดกระจายไปดีหน่อยได้รู้ว่าเราร่วมประสานกันหลายคณะก็ระดมหลายคณะนะครับตอนนั้นก็จะว่ามีประมาณเจ็ดคณะใช่ไหมนะครับก็ระดมกันก็ก็ต้องไปหามาก็ทำให้โอกาสดีได้รู้จักคุณนิพาแต่อย่างที่บอก ผมรู้จักคุณนิพาปุ๊บเนี่ยจำได้แม่นเลย นะฮะยังไม่ถึงกับหลงเสน่ห์คุณนิพาแต่เพราะเหตุว่า คุณนิพาชื่อนิพาแต่นามสกุลบางยี่ขัน แต่ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นคอเหล้านะแต่เนื่องจากไอ้เพื่อนร่วมรุ่นผมที่คณะรัฐศาสตร์มีอยู่คนหนึ่งมันชื่อสนบางยี่ขัน ใช่ไหมฮะเป็นเป็นญาติผู้ผู้ผู้น้องคุณนิพาเพราะฉะนั้นพอรู้จักก็จำแม่นเลยเพราะนามสกุลหนึ่งนามสกุล
อาจารย์สนเป็นอาจารย์เก๋
ใคร
ที่ราม
ใครเป็นนักกลอนอ่านสุนทรภู่แล้วก็ต้องรู้จักบางยี่ขันเพราะฉะนั้นพอเจอนิพาบางยี่ขันเจอเจอสนบางยี่ขันก่อนพอเจอนิพาก็จำได้ แล้วบอกสิ่งที่จำได้ที่ผมบอกเนี่ยผมไม่เคยเห็นคุณนิพาโกรธใคร ถ้าคนที่จะโกรธใครเนี่ยอาจจะเป็นแฟน คือทวีสุขใช่ไหมทวีสุขโกรธใครมากกว่าเผลออาจจะถูกทวีสุขโกรธเข้าไปแล้วแต่เขาก็โกรธแล้วหายเลย เพราะฉะนั้นใครๆเนี่ยก็ต้องชอบนิพา แล้วนิพาเขียนกลอนหวานคนก็อยากอ่านอยู่ด้วยใช่ไหมนิสัยก็คล้ายๆกับกลอนนะนะเห็นว่าก็หวาน จึง มีแต่คนจำได้คนรู้จักและคนอยากเป็นมิตรไอ้นี่ไอ้นี่ในฐานที่คนไปไปไปร่วมทำงานนี่ความสนิทสนมระยะแรกอยากจะเรียกว่า ภาวะจำเป็นนะครับ ชุมนุมวรรณศิลป์ตั้งใหม่ก็จน แต่ว่าอยากจะทำกิจการ เราก็ต้องไปทำกิจการที่นู่นที่นี่ คนทำงานมีไม่กี่คนหรอก ผมเขาให้เป็นนายทะเบียน ดีไม่ถูกเอาออกจากมหาวิทยาลัย เพราะดันไปเก็บ มหาลัยผู้มีอำนาจก็ต้องการได้ชื่อคนคนหนึ่งที่เขียนด่าเขา คนคนนั้นคุณนวรัตน์เอ่ยชื่อไปแล้วแล้วตายไปแล้ว พอเขียนด่าเขา เขาก็จะขอชื่อ ก็มาถามผมดันเป็นนายทะเบียน ผมก็บอกว่า สมุดทะเบียนมันหายไปแล้ว พอหายตอนเช้าเจ้าตัวจะมาเอาตอนบ่าย ผมบอกว่าเช้าหายไปถ้าบ่ายมี ผมก็ถูกเขาลบชื่อแทนที่เขาจะลบชื่อคุณดิ แต่มันหายไปจริงๆนะ จนบัดนี้ก็ยังหาไม่เจอ นะ เพราะว่าแกไปเขียนใช้นามปากกา แล้วเขียนว่านายกรัฐมนตรี เขียนว่าอธิการบดี ก็เลยถูกผู้มีอำนาจจะเอาหลักฐานให้ได้ใบสมัครว่า ชื่อเนี้ยใช้นามปากกานายเนี้ย ผมไม่บอกว่านายอะไร เดี๋ยวคุณถามคุณนวรัตน์คุณนวรัตน์รู้ดี ปรากฏว่าเราก็สนิทสนมกันมีอยู่แค่นี้ไอ้สี่ห้าคน แล้วตอนนี้เขาเป็นมือทองสี่ทองก็เป็นชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัยนะครับ แต่ที่นึกไม่ถึงเลยอ่ะ มือทองเล่นแต่งงานกับมือทองเอง คุณทวีสุขทองถาวร ว่าความจริงนะ คุณทวีสุขเนี่ยเขียนกลอนเก่ง เขียนกลอนเก่งกว่าผม เขาเรียกว่า ฝีมือกลอนเนี่ยเป็นต่อ แต่ความเป็นหล่อเนี่ยมันลืมวัด แต่ยังไงก็ตาม ในที่สุดคุณทวีสุขแต่งงานกับคุณนิพานะครับ แล้วก็ มีบุตรสาวคนหนึ่ง เป็นเป็น เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ เราก็ไม่นึกนักกลอนที่นั่นตัวเนี่ยทั้งคู่เนี่ยที่จริงเขาก็ ล้อกัน แต่เราไม่นึกว่าเขารักกันด้วย แต่เป็นคู่ที่เหมาะสม เพราะถ้าบรรดานักกลอนในตอนนั้นนะครับ ก็บอกแล้วสี่มือทอง นอกจากคุณนวรัตน์แล้วคุณทวีสุขเนี่ยแกนั่งว่างๆถามอะไรแกเดี๋ยวแกตอบเป็นกลอนแกไม่ตอบเป็นเป็นภาษาร้อยแก้วหรอกเขาเป็นคนปฏิภาณกวี ไวผมว่าไวมากเลยนะทวีสุขทองถาวร เพราะฉะนั้นคุณทวีสุขก็เขียนกลอนหวาน ด้วยเหตุนี้ทั้งคู่ก็เลยเป็นคู่ที่หวานมากแล้วก็แต่งงานกัน นะครับ แล้วตอนนั้นหลังจากเราออกจากมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเราแยกกันไปทำงานต่างคนต่างทำงาน เราแยกกันไปคนละทาง คนอาจไม่รู้ว่า เอ่อกวีรัตนโกสินทร์เนี่ยไม่ได้อยู่เรากรุงเทพอ่ะ ไปอยู่นู่นอ่ะ ดีว่ามาอยู่นี่ถ้าไม่งั้นตอนนี้ต้องหลบกระสุนที่ที่ปัตตานีอ่ะ ผมตามผมไปเยี่ยมเนี่ยอยู่ปัตตานีนะ อยู่นู่นอ่ะ ปลายสุดนู่นเลยนะไปเป็นอาจารย์อยู่ปัตตานีนวรัตน์เพราะฉะนั้นเราก็กระจายกระจายไปผมเองก็เดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่เลยถึงแม้จะอาจจะเห็นว่ารายชื่ออยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แต่ว่าต้องเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับไปเรียนบ้างไปอะไรก็ไม่ค่อยได้อยู่ ก็ไม่ได้เจอ กันมากแต่เราก็ รุ่นแรกๆนี่ก็ติดต่อกันกันมาเป็นประจำจนกระทั่ง มือทองท่านหนึ่งที่คุณดวงใจรวิปรีชาเสียชีวิตไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่บุษบาท่าพระจันทร์แต่เรื่องบุษบาท่าพระจันทร์เนี่ยที่คุณอิงออนตั้งให้เนี่ยผมคิดว่า เป็นชื่อที่ เหมาะสำหรับ คุณนิพามากไม่ใช่เพราะว่าอยู่ที่ท่าพระจันทร์อย่างเดียวแต่เพราะความสามารถ ทาง กลอนทาง กวีนั้น นะครับ เป็นที่ยอมรับในระยะเวลานั้นไม่ใช่คนธรรมศาสตร์ตั้งให้นะถึงอยากจะเรียนว่าคือคำว่าคนธรรมศาสตร์ไม่ใช่พวกเราตั้งกันเองเพราะพวกเราเนี่ยอาจจะตั้งกันครึ้มๆหลายตำแหน่งเลยในพวกเราในระหว่างที่เรียนเพราะว่าถ้าต้องคิดดูว่าสมัยเป็นนักศึกษาเนี่ยเราก็ครึ้มด้วยกันทั้งนั้นอ่ะอยากจะเป็นอะไรก็ตั้งกันได้ แต่อยากเรียนว่าฉายาเนี่ยคุณอิงออนที่อยู่ข้างนอกแล้วคุณอิงออนเป็นนักประพันธ์ใหญ่ แสดงว่าคุณอิงออนฟังแล้วคิดแล้วเหมาะแล้วจึงตั้งให้ คุณนิพา ไม่ใช่มีใครได้ง่ายๆนะคนอื่นก็ไม่ได้ผู้ชายก็ไม่ได้ได้มาอะไรไอ้ที่เราตั้งกันนี่เราล้อกันเล่นอีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นฉายาเนี่ยเป็นเป็น ประกาศนียบัตรรับรองจากคนภายนอกเขาตั้งให้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี มากสำหรับคนที่ได้รับก็อยากเรียนไว้ให้ทราบ ที่จริงเรื่อง คุณนิพาที่อยากจะบอกก็คง ขอแค่นี้นะ นะครับ อิงออน อ่ะ <laughs> ไม่หรอกเดี๋ยวพี่พูดรายละเอียดผมตีตัวออกก็ต้องถือว่า อ่าเป็นความสำเร็จของคุณนิพาแต่อยาก บอกนิดนึงนะครับ ในฐานะที่ผม อยู่ธรรมศาสตร์เคยเป็นอธิการธรรมศาสตร์วันนี้เป็นนายกสภาอยากเรียนคุณนิพาว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภูมิใจ ในตัวคุณนิพานะครับที่เป็นกวีที่มีชื่อเสียง ของสังคมได้รับการยอมรับ จากข้างนอกเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นชื่อเสียงที่คุณนิพาได้รับเรายินดีเพราะเป็นชื่อเสียงที่มหาลัยในฐานะเจ้าสำนักซึ่งคุณนิพาไปฝากตัวเป็นนักศึกษามาตั้งแต่ต้นนั้นจนถึงปีนี้ ปีที่แปดสิบก็ขอขอบคุณคุณนิพา ตอนนี้เมื่อกี้ฟังคนเขาให้ พรวันเกิดคุณนิพามากนะแล้วให้เป็นกลอนต้องบอกนิพาไว้ล่วงหน้านะ ว่าผมไม่กล้าให้หรอก เมื่อก่อนนี้อาจจะกล้าเขียนกลอนแข่งกับนวรัตน์ตอนนี้ ไว้รอให้นวรัตน์เขียนแล้วผมเอาไปพิมพ์ง่ายกว่า แล้วจะให้ผมเขียนกลอนแข่งกับพี่พยอมเป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้นวรัตน์ลืมบอกไปว่าคนที่ไปเรียนเขียนกลอนกับพี่พยอมคือผม เรียนมาก่อนนวรัตน์ไปเรียนอีกใช่ไหมพี่ อ่ะเดี๋ยวพี่พูดต่อ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่เขียนกลอนฝากนิพานิดเดียวเป็นร้อยแก้วว่า ด้วยใจถึงใจ ขอให้นิพาสุขภาพดีมีความสุขนานเท่านานตลอดไปจากเพื่อนขอบคุณครับ
ครับ อาจารย์ จะจะลุกเลยหรือไงครับ